สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับพบกับคุณครูอาคมแซ่ลิมอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเนื้อหาในรายวิชาหน้าที่พลเมืองระดับชั้นม สี่ ถึงม หก นะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับว่าด้วยเรื่องของการเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมนะครับแล้วก็รวมทั้งลักษณะและความสำคัญของวัฒนธรรมด้วยครับวันนี้เราจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมกันอย่างเต็มที่เลยครับว่าแล้วเราเริ่มไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้กันนะครับนักเรียนคุณครูก็มีภาพมาให้นักเรียนนะครับช่วยกันตอบคำถาม จากภาพที่เห็นนะครับนักเรียนนักเรียนเห็นอะไรบ้างในภาพนี้ครับ อ่าหลายคนเห็นต้นไม้ใช่ไหมครับต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยมีบ้านใช่ไหมครับบ้านทำด้วยอะไรครับนักเรียนทำด้วยไม้ถูกไหมครับอ่าเป็นยังไงต่อครับลักษณะบ้านเป็นยังไงครับ อ่าใต้ถุนสูงถูกไหมครับเป็นบ้านที่มีลักษณะโปร่งมีลมเข้าใช่ไหมครับใต้ถุนสูงแน่นอนครับอันนี้บอกถึงลักษณะความเป็นไทยได้อย่างชัดเจนใช่ไหมครับแน่นอนครับสิ่งนี้ที่นักเรียนเห็นเนี่ยเราเรียกกันว่าอะไรครับ หลายคนบอกว่าบ้านทรงไทยใช่ไหมครับแน่นอนครับบ้านทรงไทยเป็นวัฒนธรรมแล้วก็ภูมิปัญญาอย่างหนึ่งนะครับของคนไทยในสมัยอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับที่ได้สรรสร้างการดำรงชีพนะครับเพื่อเอาชนะธรรมชาติเนื่องจากประเทศไทยเป็นเมืองร้อนใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็เลยต้องสร้างบ้านแบบโปร่งๆใช่ไหมครับเราก็จะเห็นว่าบ้านทรงไทยที่เห็นเนี่ยมีลักษณะโปร่งใต้ถุนสูงใช่ไหมครับเพื่อรับลมตลอดทั้งวันนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้คือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยครับนักเรียนคุณครูถามว่าทำไมเราต้องมีวัฒนธรรมล่ะครับ อ่าหลายคนคงคิดออกแล้วใช่ไหมครับหลายคนก็กำลังคิดอยู่แน่นอนครับทำไมคนเราต้องมีวัฒนธรรมครับ อ่าเก่งมากครับวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ดีงามใช่ไหมครับมันคือสิ่งที่สะท้อนถึงการพัฒนาใช่ไหมครับสะท้อนถึงสิ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีการถ่ายทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับนั่นคือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมในประเทศไทยนะครับเป็นอย่างไรเราจะได้เรียนรู้กันต่อๆไปว่าแล้วเราเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าครับ สิ่งแรกที่เราต้องเรียนรู้นะครับนั่นก็คือความหมายของวัฒนธรรมครับนักเรียนคำนี้เป็นคำที่คุ้นหูเรามากๆนะครับคือคำว่าวัฒนธรรมวัฒนธรรมนะครับหลายคนเนี่ยเคยได้ยินคำนี้บ่อยมากๆแต่ว่าน้อยคนนะครับที่จะเข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งและความหมายอย่างถูกต้องครับวัฒนธรรมเป็นคำสองคำนะครับที่ผสมกันนะครับมาจากคำว่าวัฒนะนะครับบวกกับคำว่าธรรมะครับ วัฒนะวัฒนามาจากภาษาบาลีนะครับแปลว่าความเจริญงอกงามนั่นเองครับบวกกับคำว่าธรรมะธรรมะแปลว่าสิ่งที่ทรงไว้นะครับดังนั้นสองคำนี้ผสมกันจึงกลายเป็นคำว่า สิ่งที่ทรงไว้ซึ่งความเจริญงอกงามนั่นเองเพราะฉะนั้นเราพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าวัฒนธรรมเป็นเรื่องของความเจริญความงอกงามความดีงามใช่ไหมครับที่บ่มเพาะถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับนั่นคือความหมายของวัฒนธรรมทีนี้เรามาดูความหมายที่มีคนให้คำจำกัดความของวัฒนธรรมดีกว่าครับว่าวัฒนธรรมเป็นอย่างไรนะครับ นะครับจากความหมายนะครับวัฒนธรรมนะครับก็กล่าวไว้ว่าวัฒนธรรมนะครับหมายถึงแบบแผนในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะครับที่มนุษย์เนี่ยเป็นผู้สร้างขึ้นมาแล้วก็ถ่ายทอดส่งต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าในแต่ละสังคมเนี่ยจะต้องมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปซึ่งแน่นอนครับอาจจะมีการรับเอาวัฒนธรรมที่แตกต่างนั้นมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันที่เป็นวัฒนธรรมของเราแล้วก็มีการเผยแพร่วัฒนธรรมของเราเนี่ยไปให้กลุ่มประเทศอื่นๆหรือกลุ่มสังคมอื่นๆเพื่อได้รับวัฒนธรรมเราไปด้วยนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยวัฒนธรรมจึงเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับแล้วก็เกิดการสูญหายหรือเสื่อมถอยไปได้เช่นกันครับ ทีนี้เรามาดูที่มาของวัฒนธรรมดีกว่าครับนักเรียน วัฒนธรรมนะครับมีที่มาจากหลายแหล่งนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าที่มาของวัฒนธรรมเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นประเด็นแรกนะครับคือลักษณะและสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์นะครับ สภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันนะครับย่อมส่งผลให้วัฒนธรรมเนี่ยแตกต่างกันออกไปเช่นประเทศที่อยู่ในเขตหนาวใช่ไหมครับเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการแต่งกายที่จะห่มเสื้อผ้าด้วยเครื่องนุ่งห่มที่มีลักษณะหนาๆใช่ไหมครับเพื่อสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายส่วนเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนดังนั้นเราก็จะใส่เสื้อแขนสั้นนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปนะครับในประเด็นที่สองนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของอิทธิพลทางศาสนาและก็ความเชื่อทางศาสนาซึ่งอิทธิพลนี้นะครับมีส่วนสำคัญมากๆในการที่จะสร้างสรรค์วัฒนธรรมที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นสังคมชาวพุทธสังคมชาวมุสลิมหรือสังคมชาวคริสต์นะครับที่มีวัฒนธรรมและก็ความเชื่อรวมถึงพิธีกรรมและการปฏิบัติที่ต่างกันออกไปครับ ต่อไปประเด็นที่สามจะเป็นเรื่องของภูมิหลังทางประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันย่อมนำมาซึ่งวัฒนธรรมและก็ความเชื่อในการยึดถือปฏิบัติที่ต่างกันครับบางสังคมนะครับก็จะมีประวัติศาสตร์ในการต่อสู้ดิ้นรนใช่ไหมครับบางประวัติศาสตร์ก็ว่าด้วยเรื่องของความเชื่อความคิดแล้วก็จิตวิญญาณในการรวมกลุ่มกันดังนั้นวัฒนธรรมที่ต่างกันก็เลยนำมาซึ่งการปฏิบัติที่ต่างกันเนื่องจากประวัติศาสตร์ที่ต่างกันนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการรับวัฒนธรรมอื่นมาปรับใช้ เราจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่ได้มีวัฒนธรรมที่เป็นไทยแท้อย่างเสมอไปนะครับ เรามีการรับเอาวัฒนธรรมการแต่งกายจากต่างประเทศ วัฒนธรรมการกิน ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหาร ไม่ว่าจะเป็นอาหารฝรั่งใช่ไหมครับ อาหารจีนที่เรากินกันมาหลากหลายมากมาย นี่ก็คือการรับวัฒนธรรมอื่นๆเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ และสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการประดิษฐ์คิดค้นและก็สร้างสรรค์สิ่งต่างๆ การประดิษฐ์คิดค้นสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะครับ ก็นำมาซึ่งวัฒนธรรมที่แตกต่างกันออกไปอีกเช่นกัน เห็นไหมครับนักเรียน เราจะรู้สึกว่าวัฒนธรรมเนี่ยมีที่มาหลากหลาย แล้วก็มีความแตกต่างไปอย่างมากมายนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราเนี่ยจะสามารถให้ความสำคัญของวัฒนธรรมเป็นอย่างไร แล้วแบ่งประเภทของวัฒนธรรมได้อย่างไรบ้างครับ ความสำคัญของวัฒนธรรมนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามนุษย์ต้องมีวัฒนธรรมใช่ไหมครับ อย่างคำถามที่คุณครูพูดไปในตอนต้นนะครับว่าหากในสังคมไม่มีวัฒนธรรมจะเป็นอย่างไร แน่นอนครับ สังคมก็จะไม่ได้มีการสืบต่อ แล้วก็ถ่ายทอดสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เจริญงอกงามในสังคมนั่นเอง ดังนั้นมนุษย์ทุกคนจึงต้องมีวัฒนธรรมในการตอบสนองความคิด ความต้องการของชีวิต รวมถึงการเข้าสังคมนั่นเองครับวัฒนธรรมจึงเป็นตัวหลักนะครับที่ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และสะท้อนค่านิยม สะท้อนตัวตน สะท้อนวิถีชีวิตของคนในสังคมนั้นๆได้เป็นอย่างดีครับ ซึ่งวัฒนธรรมนะครับสามารถแบ่งออกได้เป็นสี่ประเภทนะครับ ดังนี้เลยครับนักเรียน ประเด็นแรกคือวัตถุธรรมครับ ประเด็นที่สองคือคติธรรมครับ ประเด็นที่สามก็คือเนติธรรมครับ และสุดท้ายประเด็นที่สี่คือสหธรรมครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละประเภทของวัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไร และมีตัวอย่างอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ นั่นก็คือวัตถุธรรมครับ วัตถุธรรมนะครับ ก็คือคำว่าวัตถุบวกกับคำว่าธรรมใช่ไหมครับ ก็คือวัฒนธรรมทางด้านวัตถุนั่นเอง วัตถุหมายถึงอะไร วัตถุหมายถึงสิ่งของหรือสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหมครับ ดังนั้นวัฒนธรรมนี้จึงเป็นวัฒนธรรมด้านสิ่งประดิษฐ์ครับ การคิดค้นสามารถมองเห็นและจับต้องได้ในสิ่งเหล่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้น ยารักษาโรคนะครับ เครื่องนุ่งห่มนะครับ รวมทั้งอาหารการกินต่างๆ อย่างภาพที่ครูเอามาให้พวกเราดูเนี่ยก็เป็นลักษณะของวัฒนธรรมในการรังสรรค์อาหารของคนไทยนะครับ ด้วยการแกะสลักอย่างอ่อนช้อยและงดงาม ดูน่ารับประทานมากๆเลยครับ ต่อไปนะครับ วัฒนธรรมต่อมานั่นก็คือ ด้านคติธรรมครับ คติธรรมคืออะไรนะครับ คติแปลว่าความเชื่อใช่ไหมครับ ดังนั้นวัฒนธรรมนี้จึงเป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อความคิด และแน่นอนครับว่าสิ่งเหล่านี้คือแบบแผนในการดำรงชีวิตของมนุษย์ในสังคมนั่นเองครับ ซึ่งวัฒนธรรมนี้นะครับเกี่ยวกับหลักในการดำเนินชีวิต ซึ่งได้มาจากหลักธรรมทางศาสนาซะส่วนใหญ่นั่นเองครับ ตัวที่สามนะครับนักเรียนไปกันต่อเลยนะครับนั่นก็คือเนติธรรมครับเนติหรือนิติแปลว่ากฎหมายใช่ไหมครับดังนั้นเนติธรรมหรือนิติธรรมก็ได้นะครับมีสองชื่อที่เราสามารถเรียกได้เนติธรรมหมายถึงวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนั่นเองกฎหมายคืออะไรล่ะครับกฎหมายคือข้อบังคับใช่ไหมครับแล้วก็คำสั่งที่ให้คนในสังคมเนี่ยต้องปฏิบัติตามหากฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษดังนั้นนะครับวัฒนธรรมนี้จึงเป็นเรื่องของการใช้กฎหมายแล้วก็การบังคับใช้ข้อบังคับต่างๆในสังคมซึ่งแน่นอนว่าเป็นการควบคุมความประพฤติของคนในสังคมเนี่ยให้อยู่ในรูปแบบที่สังคมต้องการนั่นเองรวมทั้งว่าด้วยเรื่องของการควบคุมในเรื่องของระเบียบมารยาทขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้พวกเราดูนั่นก็คือกฎหมายตราสามดวงซึ่งเป็นกฎหมายที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยครับ ส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสหธรรมครับสหธรรมสหะแปลว่ามากใช่ไหมครับดังนั้นสหธรรมจึงแปลว่าวัฒนธรรมของคนหมู่มากหมายถึงอะไรล่ะครับหมายถึงวัฒนธรรมในการอยู่ร่วมกันในสังคมของคนมากๆนั่นเองนะครับจึงเป็นวัฒนธรรมหนึ่งที่พูดถึงวัฒนธรรมทางสังคมที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อก่อให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนะครับแน่นอนครับนักเรียนเมื่อเรารู้เกี่ยวกับความหมายและก็ความสำคัญของวัฒนธรรมทั้งสี่ประเภทแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันดีกว่าครับโดยเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเรานะครับเปิดแผ่นป้ายนะครับแล้วก็ตอบคำถามว่าจากภาพที่เปิดมาเนี่ยเป็นภาพที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเภทใดและเพราะอะไรนะครับพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะมีแผ่นป้ายทั้งหมดยี่สิบหมายเลขนะครับเดี๋ยวเราจะให้นักเรียนนะครับช่วยกันเลือกมานะครับหนึ่งแผ่นป้ายนะครับเปิดมาแล้วก็ลองทายดูว่ามันเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมประเภทใดนะครับแล้วก็เพราะอะไรนะครับถึงถึงคิดว่ามันเป็นวัฒนธรรมประเภทนั้นนะครับหมายเลขแรกเอาหมายเลขอะไรดีครับนักเรียน อ่าหมายเลข หมายเลขหนึ่งกันเลยเหรอครับอ่าโอเคครับเปิดหมายเลขหนึ่งครับ อ้าวตอบได้ไหมครับหมายเลขหนึ่งคืออะไรเราจะเห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหมครับอยู่บนเอออาจจะเป็นปากถ้ำหรือเปล่านะหรืออาจจะเป็นต้นไม้ แน่นอนครับยังไม่มีใครตอบได้นะครับถ้าตอบได้นี่นักเรียนต้องเก่งมากๆใช่ไหมครับ อ่าลองอีกสักหนึ่งแผ่นป้ายนะครับหมายเลขอะไรดีครับหมายเลข หมายเลขสิบใช่ไหมครับโอเคครับหมายเลขสิบครับ อ่าเราเห็นใครครับเห็น เทพหรือเปล่าครับหรือเทวดาหรือว่า อะไรหรือเปล่าอ่าแน่นอนครับเริ่มเริ่มมีความคิดแล้วเอ๊ะเอ๊ะคืออะไรกันแน่นะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอะไรบางคนนี่ตอบมาแล้วนะครับอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้เนาะดังนั้นไปกันต่ออีกสัก หนึ่งแผ่นป้ายครับขอเป็นหมายเลข แปดแล้วกันครับ โอ้หมายเลขแปด เราจะเห็นว่าหมายเลขแปดนะครับมีคนทำหน้าทะมึงทึงใช่ไหมครับถืออาวุธใช่ไหมครับอ่ะอีกหนึ่งนิดนึงนะครับด้านหลังเราจะเห็นว่ามีไฟนะครับมีอะไรดำๆด้วยก็ไม่รู้อ่ะบางคนเริ่มตอบได้แล้วเห็นเป็น เห็นเป็นกระทะใช่ไหมครับกระทะทอดอะไรหรือเปล่าเราลองเราลองมาดูอีกทีขอเป็นหมายเลขอะไรนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับอ่ะเปิดหมายเลขเจ็ดกันครับ โอ้น่าจะตอบกันได้แล้วนะครับแน่นอนครับนี่คือที่อยู่ของใครของครูโตหรือเปล่าไม่ใช่นะครับนั่นก็คือนรกใช่ไหมครับอ่าแน่นอนทีนี้เรามาดูภาพเต็มครับมีคนตอบถูกแล้วครับเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะครับ ภาพเต็มของเราก็คือ แน่นอนครับนั่นก็คือภาพนรกและสวรรค์ครับภาพนี้มาจากหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับซึ่งเป็น วัฒนธรรมประเภทอะไรครับนักเรียน วัฒนธรรมประเภท คติธรรมถูกต้องครับเก่งมากครับนั่นก็คือความเชื่อเรื่องนรกแล้วก็สวรรค์ของคนไทยนะครับหรือชาวพุทธของเรานั่นเองนะครับเราเชื่อว่าถ้าเราทำดีเนี่ยเราจะได้ขึ้นสวรรค์ใช่ไหมครับหากเราประพฤติตนไม่ดีทำชั่วนะครับเราก็จะลงสู่นรกนั่นเองนะครับนี่คือคติธรรมนะครับเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นทีนี้ครับหลังจากกิจกรรมนี้นะครับคุณครูก็มีคำถามมาถามพวกเรานะครับคำถามก็คือนักเรียนคิดว่าคติธรรมเนติธรรมวัตถุธรรมและสหธรรมนะครับมีความเกี่ยวข้องกับคนในสังคมอย่างไรนะครับ ช่วยกันตอบหน่อยนะครับ อ่าหลายคนจากการเรียนรู้มาแล้วนะครับเราก็จะตอบกันได้แล้วใช่ไหมครับหลายคนตอบคำตอบมาคุณครูได้ยินนะครับคำตอบหลายคนถูกต้องเลยนะครับคำตอบก็คือคติธรรมเนติธรรมวัตถุธรรมแล้วก็สหธรรมเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่คนในสังคมเนี่ยยึดถือเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็มีการถ่ายทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนครับว่าวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับก็มีความแตกต่างกันไปในแต่ละสังคมนะครับด้วยความเชื่อที่ต่างกันความคิดที่ต่างกันสภาพภูมิศาสตร์ที่ต่างกันก็ย่อมส่งผลให้วัฒนธรรมที่มีเหล่านั้นต่างกันแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับวัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้โดยการรับเอาวัฒนธรรมอื่นที่เราเห็นว่าดีเนี่ยมาปรับใช้ในสังคมได้หรือส่งต่อวัฒนธรรมที่ดีของเราเนี่ยไปสู่สังคมอื่นๆได้ด้วยเช่นกันครับ เป็นอย่างไรบ้างครับที่เกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่พูดถึงวัฒนธรรมนะครับทีนี้เรามาดูเรื่องของวัฒนธรรมไทยดีกว่าครับนักเรียนว่าวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะครับหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรมไปแล้วว่าวัฒนธรรมคืออะไรมีกี่ประเภทเรามาเรียนรู้วัฒนธรรมของคนในชาติดีกว่านะครับเพราะว่าทุกคนเป็นคนไทยใช่ไหมครับ วัฒนธรรมไทยนะครับก็จะว่าด้วยเรื่องของการเป็นวัฒนธรรมสะท้อนค่านิยมนะครับค่านิยมคืออะไรนะครับค่านิยมคือค่าบวกกับนิยมใช่ไหมครับคือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยนิยมแล้วก็เห็นว่ามันเป็นคุณค่าดังนั้นค่านิยมก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมนะครับแต่ค่านิยมเนี่ยอาจจะมาแล้วก็ไปก็ได้แต่วัฒนธรรมเนี่ยยังอยู่ยั้งยืนยงถ่ายทอดส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นไปจนชั่วลูกชั่วหลานอันนี้จะเป็นวัฒนธรรมนะครับ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นเรื่องของการศรัทธาในการทำบุญทำทานนะครับแน่นอนว่าสังคมไทยเป็นวัฒนธรรมชาวพุทธใช่ไหมครับเราจึงต้องเป็นผู้ที่มีความใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมีความเมตตากรุณาครับเพื่อต้องการให้ผู้อื่นเป็นสุขและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงครับ ต่อไปนะครับประเภทที่สองคือความรักและความผูกพันในครอบครัวครับวัฒนธรรมทางสังคมโดยเฉพาะการดำรงชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนนะครับก็จะเป็นสังคมขยายก็คือในบ้านเนี่ยจะมีทั้งพ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาอยู่รวมกันใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างทางครอบครัวที่มีความผูกพันแน่นแฟ้นหรือแม้กระทั่งการที่เราเนี่ยไปพบคนที่ไม่รู้จักใช่ไหมครับเราก็จะเรียกเขาว่าคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานี่คือลักษณะของวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์และก็ความรักในครอบครัวนั่นเองครับต่อมานะครับนั่นก็คือความเคารพกตัญญูนะครับต่อผู้ใหญ่แล้วก็ผู้มีพระคุณนั่นเองนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมไทยนะครับนักเรียนเป็นวัฒนธรรมที่บ่มเพาะเรื่องของการเคารพนะครับผู้มีวัยวุฒิสูงกว่าแล้วก็การกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณครับไม่ว่าจะเป็นเพราะพ่อแม่นะครับครูอาจารย์หรือว่ากระทั่งคนใดๆก็ตามที่มาทำประโยชน์ให้กับเรานะครับเราก็จะระลึกถึงพระคุณของคนคนนั้นนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ทางศิลปกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นประติมากรรมใช่ไหมครับจิตรกรรมต่างๆลายไทยลายกนกต่างๆนะครับก็มีความอ่อนช้อยงดงามสะท้อนถึงวัฒนธรรมและก็ค่านิยมของคนไทยนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความสามัคคีในชุมชนครับ เมื่อเราอยู่ในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นสังคมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมแห่งความอบอ้อมอารีมีไมตรีจิตต่อกันนะครับก็จะมีความรักสมัครสมานสามัคคีซึ่งกันและกันครับ และแน่นอนครับต่อไปก็คือความยับยั้งใจแล้วก็ความมีระเบียบวินัยนะครับคนไทยเป็นคนที่ใจเย็นใจดีนะครับแล้วก็มีระเบียบนะครับตามหลักการแล้วเนี่ยวัฒนธรรมในเรื่องของความมีระเบียบวินัยเป็นเรื่องที่ควรจะต้องส่งต่อต่อไปนะครับจากรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับเพราะว่าระเบียบวินัยเนี่ยจะทำให้เรานะครับ อยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับมันไม่เกิดความวุ่นวายในสังคมครับ แล้วก็แน่นอนครับต่อไปก็คือเรื่องของเอกลักษณ์ทางภาษาครับคนไทยเกิดที่ประเทศไทยภาษาที่เราใช้ภาษาที่เราพูดก็คือภาษาไทยนะครับปัจจุบันนี้เราก็ยังสื่อสารกันด้วยภาษาไทยดังนั้นเนี่ยภาษาไทยถือเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของชาตินะครับที่มีการถ่ายทอดส่งต่อแล้วก็พัฒนานะครับตัวหนังสือไม่ว่าจะเป็นภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนที่ทำให้พวกเราเนี่ยใช้ในการสื่อสารจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับเป็นอย่างไรบ้างครับเรื่องของลักษณะและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยเราจะเห็นได้ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความงดงามนะครับแล้วก็มีสะท้อนไปด้วยเรื่องของความกตัญญูการดำรงชีวิตอย่างอบอ้อมอารีมีไมตรีจิตร่วมกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของความมีระเบียบวินัยนะครับสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่บ่มเพาะและทำให้เราเรียนรู้ได้ว่านี่แหละคือคนไทยนั่นเองครับ ต่อจากนี้นะครับคุณครูก็จะมีคำถามมาถามพวกเราทุกคนนะครับคำถามก็คือ นักเรียนคิดว่าครับหากประเทศไทยขาดวัฒนธรรมการดำเนินชีวิตของคนในสังคมไทยหรือคนไทยอย่างเราเนี่ยแหละครับจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ แน่นอนครับคุณครูให้เวลาคิดหนึ่งนาทีนะครับ อ่าเริ่มคิดกันเลยนะครับหลายคนตอบมาแล้วนะครับตอบถูกด้วยนะครับหลายคนกำลังคิดอยู่ยังไม่ต้องรีบขนาดนั้นนะครับตั้งสติดีๆแล้วก็ค่อยๆคิดนะครับหากประเทศไทยไม่มีวัฒนธรรมเนี่ยชีวิตของคนไทยจะดำเนินไปอย่างไรมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อ่า แน่นอนครับการที่เราไม่มีวัฒนธรรมเนาะไม่ว่าจะเป็นแค่เฉพาะสังคมไทยหรือสังคมอื่นๆนะครับถ้าสังคมใดก็ตามไม่มีวัฒนธรรมนะครับก็จะทำให้สังคมนั้นเนี่ยเกิดความวุ่นวายนะครับไม่มีระเบียบแบบแผนนะครับแล้วก็ทำให้ขาดระเบียบวินัยสังคมนั้นก็จะไม่ได้พัฒนาแล้วก็ไม่เกิดความสันติสุขอย่างแท้จริงครับดังนั้นวัฒนธรรมจึงเป็นตัวสำคัญนะครับที่จะทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและอยู่ภายใต้รูปแบบระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติที่แสดงถึงความเจริญงอกงามและเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของชาติและสังคมนั้นๆครับ สุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะจบกันไปในเรื่องนี้นะครับคุณครูก็มีของมาฝากพวกเราทุกคนนะครับนั่นก็คือภาระงานและก็ชิ้นงานครับโดยคุณครูนะครับจะให้นักเรียนทุกคนนะครับได้วาดภาพนะครับระบายสีที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมไทยนะครับพร้อมทั้งตั้งชื่อภาพแล้วก็อธิบายความสำคัญของวัฒนธรรมดังกล่าวด้วยนะครับว่ามีความสำคัญอย่างไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับจากนั้นนะครับนำผลงานมาเผยแพร่บนสื่อออนไลน์นะครับอัปโหลดกันมานะครับคุณครูจะรอดูผลงานของพวกเรานะครับเพื่อให้คนอื่นนะครับเห็นว่าวัฒนธรรมที่เราทำมาเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร แน่นอนครับนักเรียนจากที่เราเรียนรู้กันมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความหมายที่มาความสำคัญของวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมไทยด้วยนะครับที่เราเรียนรู้กันมาทั้งหมดในวันนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าความสำคัญของวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความแปลกและก็แตกต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆนะครับแน่นอนว่าปัจจุบันเนี่ยอาจจะถูกทำลายลงนะครับหรืออาจจะมีความเสื่อมถอยเนื่องจากคนในสังคมเนี่ยไม่ยึดถือปฏิบัติตามไปนำวัฒนธรรมอื่นๆเข้ามาจนลืมเลือนวัฒนธรรมที่เป็นรากเหง้าของความเป็นไทยนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับในฐานะที่เราเป็นคนไทยทุกคนนะครับเราจึงต้องมี จิตสำนึกนะครับในการฟื้นฟูแล้วก็ดำรงรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้นะครับให้สืบต่อแล้วก็ถ่ายทอดต่อไปจากรุ่นสู่รุ่นคงอยู่เป็นเอกลักษณ์ของคนในชาติครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับคุณครูไม่ได้กล่าวว่าการรับวัฒนธรรมอื่นมาปรับใช้เป็นสิ่งไม่ดีนะครับแน่นอนครับเมื่อปัจจุบันโลกของเรามีความเปลี่ยนแปลงไปวัฒนธรรมก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแต่สิ่งใดที่เป็นวัฒนธรรมที่ดีเนี่ยเราก็ควรจะสืบทอดและส่งต่อต่อไปวัฒนธรรมใดที่เรารู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ล้าหลังเราก็ควรจะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างสงบสุขนั่นเองครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับฝากคำถามเอาไว้ได้เลยนะครับถ้าคุณครูมีคำตอบมาให้คุณครูจะรีบตอบพวกเราทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ